ตอนที่สิบห้องสังเกตการณ์หนิงเสวียนเฟิงหนึ่งในผู้ตรวจสอบหลักใต้เท้าหนิงมาได้ยังไงครับได้ยินว่ามีอาชีพใหม่ฉันก็เลยมาดูหน่อยเอาไงดีเขาฆ่าสัตว์ประหลาดในเสี้ยววิมองศักยภาพอาชีพนี้ไม่ออกเลยนักเวทวิญญาณใช่ไหมในเมื่อมาตรฐานของอาชีพหายากวัดผลไม่ได้งั้นก็ทดสอบด้วยมาตรฐานของอาชีพในตำนานเลยแต่แบบนั้นจะไม่ยุติธรรมกับเขาหรือเปล่าครับไม่เป็นไรครั้งแรกเขาฆ่าได้ในเสี้ยววินาทีแล้วก็ให้รางวัลไปก่อนหนึ่งร้อยคะแนนถ้าผ่านครั้งที่สองได้ฉันจะให้เขา หนึ่งพัน คะแนนเป็นการส่วนตัวครับ เชิญเข้าสู่การทดสอบครั้งที่สองสัตว์ประหลาดที่อยู่เบื้องหน้านักเวทครึ่งคนครึ่งปีศาจโวนระดับยี่สิบเพลิงเผาวิญญาณเสี้ยววิอีกแล้วนั่นความยากระดับอาชีพในตำนานนะเอาแค่นั้นแหละให้เขาเข้าสู่การทดสอบด่านที่สองได้เลยพวกเข้าการทดสอบประเภทสู้รบหลักการทดสอบด่านที่หนึ่งจบแล้วพวกเข้าการทดสอบทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกร้อยสามสิบสอง คนผ่านการคัดเลือก ห้าพันสองร้อยยี่สิบ คนต่อไปจะเป็นประกาศผลคะแนนถึงจะรู้อยู่แล้วว่าตาต้นไม้นั่นจะได้ที่หนึ่งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินี่มันเกินไปเหรียญบอโย ศูนย์จุดหนึ่ง วิคะแนนหนึ่งร้อยจั่วเหมย สามจุดสอง วิคะแนนเจ็ดสิบเสียเสวีย ห้าจุดสอง วิคะแนนสี่สิบหวังจือห่าว ห้าจุดห้า วิคะแนนสิบฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะฉันไม่อยู่ใน top สามได้ไงฉันควรไปที่หนึ่งสิ ศูนย์จุดหนึ่ง วิเป็นไปได้หรอต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเราทำเวอร์ไปเปล่านี้อาชีพประเภทสู้รบหลักการทดสอบรอบที่สองเริ่มแล้วกรุณาเลือกความยากเพึงระวังในการทดสอบรอบที่สองอาจบาดเจ็บได้กรุณาประเมินความสามารถของตัวเองอย่างถูกต้องหากพบวิกฤตสามารถตะโกนขอยอมแพ้การทดสอบของคุณจะสิ้นสุดโดยมีคะแนนคงเหลือเท่าเดิมเวลาทดสอบสามสิบนาทีกรุณาเลือกความยากในการทดสอบของคุณสังหารสัตว์ประหลาดระดับทั่วไปได้คะแนนหนึ่งสังหารสัตว์ประหลาดระดับฝันร้ายได้คะแนนสามสังหารสัตว์ประหลาดระดับนรกได้คะแนนห้าด่านนี้น่าจะเป็นการคำนวณว่าใครฆ่าสัตว์ประหลาดได้มากที่สุดในเวลาสามสิบนาทีหวังเจอห่าวนักรบคลั่งระดับสิบหกค่าระดับนรกตัวเดียวเท่ากับระดับทั่วไปตั้งห้าตัวไอคนที่ได้ที่หนึ่งต่อให้แกจะนำไปในด่านแรกแต่ด่านนี้อย่าหวังเลยว่าจะชนะฉันได้นักเวทท่าไม่ถนัดการต่อสู้ระยะประชิดไม่ถนัดลุยเดี่ยวเสียเสวียนักเวทท่าระดับสิบห้าแต่เน้นที่ปริมาณได้ในอาชีพหายากนักรบคลั่งก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีความแข็งแกร่งสูงด่านนี้น่าจะได้คะแนนเยอะพอสมควรนักเวทธาตุระเบิดพลังได้ดีแต่อ่อนการต่อสู้ระยะประชิดมากเด็กคนนี้ฉลาดที่เลือกความยากระดับทั่วไปนักสะกดรอยเป็นอาชีพหายากประเภทนักฆ่าสู้ระยะประชิดได้ดีจะเลือกระดับฝันร้ายหรือนรกก็ได้ทั้งนั้นไม่รู้ว่านักเวทวิญญาณคนนั้นจะเลือกความยากระดับไหนหลีกหน่อยสิขอฉันดูด้วยด่านนี้ทดสอบศักยภาพในการสู้ต่อเนื่องสามสิบนาทีสำหรับผู้เข้าทดสอบคนอื่นๆคงไม่ง่ายที่จะอยู่ได้จนจบแต่เราไม่เหมือนกันเลือกความยากระดับนรกระดับนรกจริงๆด้วยเล่าโหลในสามอันดับแรกเป็นเด็กของนายไปแล้วตั้งสองคนถ้าหลินมออยู่ใน top หนึ่งบนทอนกลับมาจริงๆงานนี้เล่าโหลของหน้าบานไปกระด้งทั้งวันแน่ๆนักรบครึ่งคนครึ่งปีศาจโวนชั้นยอดระดับสิบสามพลังห้าร้อยความว่องไวสามร้อยจิตวิญญาณหนึ่งร้อยห้าสิบร่างกายสี่ร้อยคุณสมบัติอ่อนเกินไป ไปเซแต่ก็นะ ถ้าสัตว์ประหลาดที่ใช้ทดสอบโหดเกินไป จะมีคนผ่านสักกี่คนกันล่ะ นักรบโครงกระดูกระดับ สิบหก พลัง สองพันห้าร้อย ความว่องไว สองพันห้าร้อย จิตวิญญาณ สองพันห้าร้อย ร่างกาย สองพันห้าร้อย ง่ายเกินไปหน่อย พอฆ่าแล้วหนึ่งตัว อีก ห้า วินาทีถึงจะมีตัวที่สองโผล่มา ใช้โครงกระดูกแค่ สอง ตัวก็พอแล้ว วัสดุอัญเชิญของหลินม่ออยู่ส่งพลังอะไรขนาดนั้น ไร้กาจยิ่งกว่าวัสดุอัญเชิญของสายอาชีพอัญเชิญทุกคนที่ฉันเคยเจอ แถมเขาอัญเชิญมาแค่สองตัว อาชีพใหม่นี้เก่งกว่าที่คิดเอาไว้เยอะ <laughs> เข้ามา คนที่ชื่อหวังจือห่าวทุ่มสุดแรงตลอดเวลา ไม่รู้จักการจัดสรรพลังเลย เทียบกับเซียนเสวียนแล้วเขายังด้อยกว่า นั่งกินมันหวานในการทดสอบคนแรกในประวัติศาสตร์ ใส่กระเป๋าไว้ เขียนลงไปเลย เอาให้รุ่นหลังได้รู้กันหมดเหมือนชักจะชิลกันไปหน่อยแล้วมั้ง เด็กคนนี้น่าสนใจจริงๆ ในที่สุดก็จบสักเท ฉันฆ่าไปตั้งห้าสิบกว่าตัว ระดับนรกยากเอาเรื่อง คราวนี้ที่หนึ่งก็น่าจะเป็นของฉันแล้ว การทดสอบรอบนี้จบแล้ว ผู้เข้าร่วมการทดสอบ ห้าพันสองร้อยยี่สิบ คน บาดเจ็บและขอสละสิทธิ์ สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบ คน รีบบอกคะแนนสิวะ เหลือ สองพันสี่ร้อยสี่สิบ คน สามารถเลือกว่าจะสละสิทธิ์หรือไปต่อได้ เหลดหม้ออยู่คะแนนรวม หนึ่งพันหกร้อยห้า จั่วเหมยคะแนนรวม สี่ร้อยเจ็ดสิบ เซียเสวียคะแนนรวม สองร้อยเจ็ดสิบ หวังจือห่าวคะแนนรวม สองร้อยหกสิบห้า ไม่จริง มันทำคะแนนสูงขนาดนั้นได้ยังไงสัตว์ประหลาดห้าวิโผล่มาหนึ่งตัว หนึ่งนาทีฆ่าได้มากที่สุด สิบสอง ตัว ได้ตัวละ ห้า คะแนน limit คะแนนใน สามสิบ นาทีคือ หนึ่งพันแปดร้อย มันได้ หนึ่งพันหกร้อยห้า คะแนนฆ่าไป สามร้อยหนึ่ง ตัวฆ่าแบบไม่ต้องใช้เวลาเลยเหรอเล่าหลู่นักเรียนของนายใช่คนหรือเปล่าเนี่ยแหมชมสินะซูเซียนชิงตอนนั้นยังได้แค่ เจ็ดร้อย คะแนนเอง หลินม่อหานก็แค่ หกร้อยห้าสิบ การทดสอบด่านที่ สาม เวลาทดสอบ สามสิบ นาทีเผชิญได้กับสัตว์ประหลาดระดับหัวหน้า หนึ่ง ตัว ระดับทั่วไป หนึ่งร้อย คะแนน ระดับฝันร้าย สามร้อย คะแนน ระดับนรก ห้าร้อย คะแนน คราวนี้เป็นหนึ่งตัว ท้าทายศักยภาพดวลเดี่ยวของผู้เข้ารับการทดสอบ เลือกระดับนรก หัวหน้าเครื่องคนเครื่องวิสาทโวนระดับ สิบห้า พลัง หนึ่งพัน ความว่องไว แปดร้อย จิตวิญญาณ ห้าร้อย ร่างกาย หนึ่งพัน ทักษะข่มวายุ นี่เหรอความยากระดับนรก เทียบกับสัตว์ประหลาดชั้นยอดในดันเจี้ยนเมืองภูเขาซีไห่ระดับฝันร้ายยังไม่ได้เลย ถึงจะรู้ว่ายังไงก็ไม่มีทางปล่อยสัตว์ประหลาดระดับนรกจริงๆมาอยู่แล้วก็เถอะ ไปเลย แต่ก็แอบผิดหวังจัง การทดสอบไปทั้งหมด ห้า ด่าน หวังว่า สอง ด่านสุดท้าย จะทำให้รู้สึกท้าทายได้บ้าง <laughs> ตาย โจมตีคลั่ง สะเซียววีอีกแล้ว ใช้ skill ได้ด้วย นี่มันวัสดุอัญเชิญประเภทไหนกัน เด็กคนนี้ทำให้พวกเราอ้าปากค้างได้ทุกครั้ง จนกรามจะล็อกอยู่แล้ว ฉันรู้สึกเหมือนเรายังไม่ได้เห็นศักยภาพในการต่อสู้ที่แท้จริงของเขาเลยด้วยซ้ำ รอดูด่านที่ห้าก่อนเถอะ ถ้าเขาอยากได้ top หนึ่งของมณฑลเขาต้องผ่านด่านที่ห้าไปให้ได้ ฉันไม่เชื่อหรอกว่าด่านที่ห้าเขาจะยังไม่ใช้พลังที่แท้จริงด่ะหลินม่ออยู่คะแนนรวม สอง องพันหนึ่งร้อยห้า จั่วเหมย เก้าร้อยเจ็ดสิบ เสียเสวีย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ หวังจือห่าว เจ็ดร้อยหกสิบห้า อันดับ หกร้อยเจ็ดสิบ เกาหยาง สามร้อยสอง เกาหยางก็กำลังพยายามอย่างหนักอยู่สินะ เข้าสู่การทดสอบด่านที่สี่ ความยากในด่านนี้จะเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และอันตรายกว่าเดิมมาก ผู้เข้าการทดสอบยังจะสามารถเลือกที่จะไปต่อ หรือยอมแพ้ก็ได้เช่นเดิม ด่านที่สี่เริ่มแล้ว โอกาสของฉันมาแล้ว คะแนนที่พวกคนมีอยู่ตอนนี้สามารถเข้าสถาบันหนึ่งร้อยอันดับแรก ของอาณาจักรได้อย่างไม่มีปัญหา ในเมื่อไม่มีคนสละสิทธิ์เราก็จะเคารพทางเลือกของพวกคนกฎของการทดสอบด่านที่สี่ คนจะได้เผชิญหน้ากับสัตว์ประหลาดสิบระลอกจำนวนครั้งละสิบตัว รวมทั้งหมดหนึ่งร้อยตัว ไม่ว่าจะกำจัดสัตว์ประหลาดล็อตแรกหมดหรือไม่หนึ่งนาทีต่อมาสัตว์ประหลาดล็อตต่อไปจะปรากฏตัวทันที โดยล็อตสุดท้ายจะมีสัตว์ประหลาดระดับหัวหน้านำทีม จะผ่านด่านก็ต่อเมื่อฆ่าได้ทุกตัว แต่ละตัวจะมีค่าสิบคะแนน เมื่อฆ่าทั้งหมดแล้วคะแนนจะสมทบอีกเท่า รวมเป็น สองพัน คะแนน ดูซิคราวนี้นายจะทำยังไง วิธีการรับมือนักอัญเชิญที่ดีที่สุด ก็คือกำจัดตัวนักอัญเชิญก่อน คราวนี้เราคงได้เห็นเขาสับตีนแตกกันแหละ แต่ฉันคิดว่าด่านนี้ก็ยังเอาเขาไม่ลงอยู่นะ ไปยืดเส้นยืดสายหน่อยสิเจ้าพวกนักรบของฉัน สามตัวก็น่าจะพอแล้วมั้ง เพลิงเผาวิญญาณ คือ เขาเขามีวัสดุอัญเชิญตัวที่สามด้วยทำไมไม่ปล่อยออกมาหมดตั้งแต่แรกไอเด็กเปรตนี่ จะซ่อนไว้ทำไมกัน นั่นน่ะสิทั้งที่เขายิ่งแสดงความแข็งแกร่ง พวกเราก็ยิ่งชอบอยู่แล้ว น่าเบื่อไม่ท้าทาย เทียบกับตอนเข้าดันเจี้ยนเมืองภูเขาซีไห่ครั้งแรกไม่ได้ด้วยซ้ำไม่มีเซอร์ไพรส์เลย ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว เป็นเด็กที่ไม่น่ารู้สักนิด ดูคนอื่นดีกว่า ก็นั่นนะเซ่เส้นทางแห่งไฟ การโจมตีครั้งใหญ่ทีเดียวแบบนี้แหละ คือจุดเด่นของนักเวทธาตุด้านนี้ฉันถนัด ตายสุดยอดสัตว์ประหลาดกรูเข้าไปขนาดนั้นอย่างฆ่าทัน ดีนะที่ฉันสละสิทธิ์ออกมาก่อน คนที่ชื่อหลินว่ออยู่เก่งเกินไปหรือเปล่าสัตว์ประหลาดเพิ่งออกมาก็โดนโครงกระดูกของเขาฆ่ายับ หลินว่ออยู่ลูกพี่ฉันเองเก่งปะล่ะมามาเดี๋ยวฉันจะเล่าตอนที่ลูกพี่บุกเข้าไปลุยเดี่ยวในดันเจี้ยนระดับฝันร้ายให้ฟัง เกาอย่างที่อดทนถึงได้แค่ล็อตที่หกของสัตว์ประหลาดใจก็บอกว่าไม่ไหวแล้ว ลุยเดี่ยวในระดับฝันร้ายบ้าหน้าหลอกพวกเราเปล่าเนี่ย เหลือแค่ห้าคนแล้ว คนที่ชื่อเฟิงเสี่ยวในที่สุดก็เริ่มระเบิดพลัง เฟิงเสี่ยวนักดาบศักดิ์สิทธิ์ระดับสิบห้า เขาเป็นคนของตระกูลเฟิงตระกูลผู้ฝึกดาบ รู้กฎเกณฑ์การทดสอบดี ว่าสองด่านสุดท้ายนี่แหละเป็นด่านเก็บคะแนนสำคัญ ที่แท้ก็กำลังรออยู่นี่เอง หวังจือห่าวยอมเปิดหมดคลั่งแล้ว หมดคลั่งอยู่ได้ห้านาทีคุณสมบัติกับร่างกายเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ความว่องไวลดลง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังหมดเวลาผลลัพธ์จะเข้าสู่สภาวะอ่อนแอ สามสิบนาทีล็อตสุดท้ายแล้ว ด่านที่สี่จำนวนผู้เข้าทดสอบที่ผ่านมีทั้งหมด ห้า คน ต่อไปจะประกาศผลคะแนน หลินโมโจ สามพัน หกร้อยห้า จัวเหมย สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เสียเสวีย สองพันสองร้อยเจ็ดสิบ หวังจือห่าว สองพันสองร้อยหกสิบห้า เฟิงเซียว สองพันสองร้อย ผ่านแค่ห้าคนเอง แค่ด่านสี่ยังเหลือแค่ห้าคน แล้วด่านที่ห้าจะมีคนผ่านหรอ ขนาดด่านสี่ยังยากขนาดนี้ จินตนาการความยาก ด่านที่ห้าไม่ออกเลย ทุกอย่างอยู่ในการคาดเดาของฉัน ด่านที่ห้าแหละ ช่วงเวลาตัดสินแพ้ชนะของจริง top ห้าแล้ว น่าจะเข้าเสียจริงอะคาเดมี่ได้แล้วใช่ไหม เสียจริงอะคาเดมี่ฉันมาแล้ว พวกเรารู้ภาพทุกคนอยากสอบเข้าเสียจริงอะคาเดมี่ แต่อย่าคิดว่าได้ top ห้ามาแล้วจะหมดกังวล หากด่านสุดท้ายแสดงผลงานได้ไม่ดีพอ ก็ยังถูกคัดกรองได้เหมือนเดิม ถ้าอยากเข้าเสียจริงอะคาเดมี่ก็พยายามคว้าคะแนนมาให้ได้ มาแล้วกฎของการทดสอบด่านที่ห้า ทุกคนจะถูกส่งแยกไปอย่างมิติพิเศษที่มีชื่อว่ามิติสงคราม ภายในนั้นจะมีสัตว์ประหลาดหลากหลายรูปแบบ ปรากฏตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง แค่ล็อตแรกก็เกินร้อยแล้ว ซึ่งรวมถึงสัตว์ประหลาดชั้นยอดระดับหัวหน้า หรือแม้กระทั่งบอส ยิ่งฆ่าแล้วสัตว์ประหลาดก็จะผุดขึ้นมาใหม่เร็ว แถมยังแข็งแกร่งยิ่งกว่าเก่า ควรคุมจังหวะการโจมตีของตัวเองให้ดี สังเกตความเปลี่ยนแปลงของคะแนน มิติสงครามทั้งหมด ห้า ระยะ ทุกระยะคะแนนไม่เท่ากัน เกณฑ์คะแนนจะมีแค่พวกคุณที่เห็น แม้แต่หัวหน้าผู้คุมการทดสอบก็ไม่รู้ เมื่อเข้าสู่มิติสงครามแล้วผู้คุมการทดสอบจะเห็นแค่ผลการเปลี่ยนแปลงของคะแนนเท่านั้น ดังนั้นมีให้รับให้ตายอะไรก็เอาออกมาให้หมด ขอให้ทุกคนโชคดี ระยะที่หนึ่งระดับสัตว์ประหลาดสิบห้าคะแนนสังหารห้าสิบระยะที่สองระดับสัตว์ประหลาดสิบหกคะแนนสังหารหนึ่งร้อยระยะที่สามระดับสัตว์ประหลาดสิบเจ็ดคะแนนสังหารสองร้อยระยะที่สี่ระดับสัตว์ประหลาดสิบแปดคะแนนสังหารสี่ร้อยระยะที่ห้าระดับสัตว์ประหลาดสิบเก้าคะแนนสังหารแปดร้อยสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของความตายเต็มไปหมดเคยเกิดสงครามใหญ่เหนือจินตนาการขึ้นที่นี่สินะต้องการให้พวกเราฝึกรับรู้ความรู้สึกของการอยู่ในสงครามก่อนกันหรอ นักรบครึ่งคนครึ่งสัตว์ป่าระดับสิบห้ามีแค่ระดับไม่บอกคุณสมบัติกับ skill กำลังร้องเรียกพวกหรอ ไม่ตายในครั้งเดียวด้วย แสดงว่าคุณสมบัติไม่ธรรมดาเลย ดาบเดียวไม่ตายก็เอาไปสองดาบศพระเบิด หลินมออยู่รอบแล้วหลินมออยู่คะแนนรวม สี่พันหนึ่งร้อยห้า ครั้งเดียวฟาดไปห้าร้อยคะแนนเขาฆ่าสัตว์ประหลาดในระยะที่หนึ่งตั้งสิบตัวพร้อมกันเลยเหรอในเมื่อพวกแกเรียกพวกมาเองได้งั้นฉันจะยืนรอเฉยๆที่นี่แล้วกันศพหายไปแล้วอยู่ได้แค่ประมาณสิบวิเหมือนจะต้องเปลี่ยนแผนนิดหน่อยโครงกระดูกเก้าตัวกำลังล่อสัตว์ประหลาดที่เหลือมารวมตัวกันตรงนี้พอดีปิดฉากแล้วนะศพระเบิด หลินมออยู่ทำอะไรลงไปกันแน่แม่งเอ้ยอยากเห็นไว้หลินมออยู่ แปดพันหกร้อยห้า แป๊บเดียวคะแนนเพิ่มมา สี่พันห้าร้อย ล็อตแรกหนึ่งร้อยตัวเขาก็มาจากทีเดียวหมดเลยหรือไงเด็กคนนั้นทำอะไรลงไปนะนักเวทวิญญาณมันเป็นอาชีพที่ใช้ยังไงขีดจำกัดของเขาอยู่ตรงไหนกันแน่คราวนี้คงไม่ต้องรอหนึ่งนาทีเหมือนด่านกันก่อนใช่ไหมอ๋อ โครงกระดูกรับการโจมตีแทนฝนแพลงนักเวทครึ่งคนครึ่งสัตว์ป่าระดับสิบหกเปิดตัวยิ่งใหญ่เดตาฉันเอาคืนบ้างล่ะนะชิบหายแล้วทุกคนผมเลื่อนต่อไปไม่ได้แล้วครับเพราะถึงตอนล่าสุดแล้วครับ ให้ตายเถอะท่านผู้ชมค้างตอนต่อสู้นี่เป็นอะไรที่แบบ แบบพูดไม่ออกจริงๆครับผม ตอนนี้ผมก็ค้างเหมือนกัน ยังไงก็รออาทิตย์หน้านะครับผม เพราะว่าเรื่องนี้จะมาอาทิตย์ละหนึ่งตอนไม่ก็สองตอน ยังไงก็รอติดตามกันด้วยนะครับ และก็ขอฝากค้างเป็นเพื่อนผมด้วย แต่ก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามเพจกดแปลด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการแปลต่อไป แล้วเจอกันคลิปหน้า บาย